สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิมาตำบักหุ่งแบบบ้านๆแบบบ้านๆเลยจ้ามื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งแบบบ้านๆที่จังตำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้าพี่น้องบ่ต้องใส่ปลาหมึกบ่ต้องใส่กุ้งบ่ต้องใส่อะไรเลยตำแบบบ้านๆมีแต่บักหุ่งเนาะจ้าแล้วก็กินกับปิ้งปลาขั้นตอนแรกเฮาก็บักหุ่งของเฮามาฝานมาปอกเปลือกแล้วก็เอามาฝานผู้ใดมักเส้นบักหุ่งแบบว่าสับมือแบบนี้บ่จ้าพี่น้องแต่บางคนถ้าบ่ถนัดเฮ็ดแบบนี้ก็ใส่เครื่องขูดเอาก็ได้เด้อจ้าแต่สำหรับกระถินน้อยถ้าตำบักหุ่งคือแบบว่า 99.99% ในชีวิตคือสับเอาเองอย่างเดียวเลยจ้า ถ้าจะให้กรอบยิ่งขึ้นเวลาเฮาสับแล้วเฮาไปแช่น้ำเย็นไว้ก็ได้เด้อจ้าแต่ว่ากระถินน้อยบ่ได้ซีเรียสเนาะเฮาก็จะมาตำบักพริกกระเทียมจ้าความเผ็ดตามชอบมื้อนี้กระถินน้อยใส่ทั้งบักพริกสดแล้วก็บักพริกแห้งเด้อจ้าเด้อ ที่นี่มื้อนี้การตำของกระถินน้อยจะเป็นแบบคือจั่งแม่ตำให้กินอยู่ทุ่งนาตอนเป็นเด็กน้อยเนาะจ้าตำบักพริกแล้วใส่เส้นบักหุ่งลงไปก่อนแล้วจั่งใส่เครื่องปรุงปกติแล้วก่อนหน้านั้นถ้ากระถินน้อยเคยตำอิหยังกระถินน้อยจะแบบว่าตำเครื่องอิหยังให้มันได้น้ำยำน้ำตำมันดีๆแล้วจั่งใส่เส้นเนาะจ้าอันนี้กระถินน้อยจะใส่เส้นก่อนแล้วก็ใส่บักกอกช่วงนี้บักกอกกำลังสุกเด้อจ้าใส่บักกอกลงไปหอมๆแซ่บๆเลยแล้วก็ใส่บักเขือเทศใส่บักนาวเนาะจ้าแล้วก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกนัวๆตวงๆจ้าถ้าผู้ใดต้องการความหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้เด้อจ้าแต่ว่ากระถินน้อยแบบเอารสแบบบ้านๆป่าๆทงๆเนาะจ้านี่ โรยกระถินด้วยนะคะช่วงนี้มันจะมีเม็ดกระถินมีบักกอกที่แบบว่าจะออกพร้อมกันเนาะจ้า เฮาก็จะตำบักหุ่งดูจักหน่อยมื้อนี้จะกินแกล้มกับยอดกระถินสดๆอ่อนๆเลยจ้าพี่น้องนี่มื้อนี้ตำแบบมั่นใจเลยเด้อจ้าว่าใส่เครื่องเท่านี้ออกมาแล้วจะรสชาติแบบนี้ได้รสชาติที่ต้องการอีหลีจ้าพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวนัวจ้านี่เทใส่จานของเฮาเลยในบักกอกหล่นลงมาก่อนหมู่แล้วจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องนี่กระถินน้อยพากไปก็กลืนน้ำลายไปเด้อจ้าคิดอยากอีกแล้วสงสัยพากเสร็จแล้วจะต้องไปตำอีกแล้วจ้านี่เราใส่ปลาแดกตอนด้วยนะคะลืมบอกว่าปลาแดกนี่มีขายเด้อจ้า <laughs> ของพ่อน้อยซอยเดิมกระปุกละ105บาทสนใจพิมพ์เข้ามาสนใจใต้คลิปนี้ได้พ่อปิ้งปลาตะเพียนให้นำจ้าพี่น้องเอามากินคู่กับตำบักหุ่งนี่ยอดกระถินงามๆของเฮานี่พอดีมื้อเช้าพ่อเพิ่นไปยามเบ็ดเนาะจ้าเพิ่นก็เลย ไปทุ่งนาก็เลยได้ผักยอดกระถินมาฝากจ้ามื้อนี้กระถินน้อยก็เลยจัดการเลยจ้า ตำบักหุ่งแกมยอดผักกระถินแซ่บๆนัวๆนี่มาจุ่มมาซุ่มมาจุ่มมาแซวมาฉีกปลาแดกตอนนำกันเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนจ้าบ๊ายบาย